สวัสดีค่ะทุกท่านคะสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาตรวจสอบฟันเรานิดนึงค่ะว่าใครมีคราบพลัดกันบ้างคะมีคราบชากาแฟบุหรี่และมีลมหายใจไม่สดชื่น12ชั่วโมงทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ ใครบ้างคะแต่ไม่ต้องกังวลค่ะปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไปแล้วนะคะเพราะอะไรคะเรามีตัวพิเศษใหม่ล่าสุดของคริสเตอร์ออกมาใหม่ นะคะครบเครื่องเลย3พลังนะคะ3พลังด้วยกันค่ะพลังแรกเขาเรียกว่าพลังของการขจัดคราบ นะคะมีความละเอียดอ่อนนะคะขจัดคราบชากาแฟพลัดบุหรี่ได้เลยนะคะซึ่งสารตัวนี้เขาเรียกว่า hydrated silica ค่ะ hydrated silica จะช่วยขัดฟันให้เราเนี่ยขาวใสขึ้น นะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีคราบพลัดแปรงเลยนะคะหลังจากนั้นค่ะนะคะเมื่อไหร่ที่เราเนี่ยมีสารอาหารที่อยู่ในช่องฟันของเราเนื่องจากเราแปรงไม่หมดเขาก็จะกลายเป็นจุลินทรีย์จุลินทรีย์จะมีสภาพเป็นกรดแล้วก็จะทำสารอาหารแร่ธาตุฟันเราเนี่ยให้บางลงฟันเราก็จะผุการแปรงฟันที่ถูกวิธีอีกข้อหนึ่งค่ะเราต้องคืนกลับแร่ธาตุฟันเราค่ะการคืนกลับแร่ธาตุของฟันเรานั่นหมายถึงว่าเราต้องมีสารตัวหนึ่ง นะคะคืนกลับแร่ธาตุฟันเราให้ฟันเราแข็งแรงสารตัวนี้เขาเรียกว่า reminact ค่ะ reminact ช่วยคืนกลับแร่ธาตุฟันค่ะให้ฟันเราแข็งแรงนะคะจุลินทรีย์หรือสภาพเป็นกรดไม่ทำร้ายฟันเราไงคะ หลังจากนั้นค่ะลมหายใจสดชื่นต้องพึ่งสมุนไพรแล้วค่ะสมุนไพร11ชนิดนะคะจะช่วยให้ลมหายใจเราสดชื่นนะคะยับยั้งแบคทีเรียนะคะยับยั้งจุลินทรีย์นะคะสมุนไพรของคริสเตอร์เราเนี่ยค่ะมีทั้งหมด11ชนิดนะคะมีก้านพลูค่ะมี tea tree นะคะยูลิตัสนะคะยูคาลิปตัสนะคะเปปเปอร์มินต์ค่ะมะนาวนะคะ spearmint ใบโหระพา คาราบูนขิงชะเอมเทศสะเดาซึ่งสมุนไพรเหล่านี้ค่ะช่วยลดการเจ็บฟัน นะคะลดฟันผุยับยั้งแบคทีเรียนะคะแล้วก็ทำให้ฟันเราแข็งแรงอยู่ในนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นยาสีฟันตัวใหม่ของคริสเตอร์ตัวนี้นะคะมีครบหมดเลยค่ะ นะคะคุณก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของกลิ่นปากนะคะคราบพลัดคราบจุลินทรีย์อีกต่อไปนะคะก็ลองดูค่ะอ้าวทิปค่ะทิปนิดนึงนะคะการแปรงฟันของเราตอนเช้าแปรงฟันก่อนค่ะระหว่างวันถ้าเราทานอาหารเสร็จแล้วเราก็แปรงฟันนะคะตามด้วยสเปรย์ฉีดปากค่ะตอนเย็นค่ะใช้ไหมขัดฟันก่อนนะคะเพื่อเอาเศษอาหารออกตามร่องของฟันแล้วตามด้วยน้ำยาบ้วนปากและตามด้วย อะไรเดี๋ยวแปรงฟันก่อนน้ำยาบ้วนปากอ่ะครบนะคะถ้ายังไงก็ลองใช้ดูค่ะนะคะเพื่อสุขภาพฟันที่ดีทำให้เรามั่นใจนะคะ